ห้ามตัวเองไม่ให้รัก
สวัสดีชาวเกม LOL ทุกท่านด้วยนะคะ คลิปนี้เนี่ย เราจะมาแนะนำตัวพี่หมียักษ์เฟลยอร์ดของเราในเรื่องของ skill นะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ย เรามาพูดกันในเรื่องของดีไซน์ของพี่หมีของเราก่อนดีกว่า เอาจริงๆแล้วเนี่ยRiot เนี่ยเขากะว่ามันจะออกมาเป็นในลักษณะของ Warrior Shaman นะคะทุกคนก็อย่างที่เห็นในภาพที่ขึ้นมาเนี่ย ก็จะมีเขาสื่อถึงความเป็นชายใหญ่ยักษ์ใหญ่สื่อถึงเฟลยอร์ดแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็ได้ทำการถอดมันออกนะคะ เนื่องจากว่าudyr เนี่ยเป็นมนุษย์ที่มีจิตวิญญาณสัตว์ป่านะคะ ไม่ใช่มนุษย์ที่มีเขา ดังนั้นทาง Riot เนี่ยจึงได้ยกเลิกเรื่องเขาไป แล้วก็โฟกัสที่การออกแบบ skill ที่เป็นดูมีความเป็นจิตวิญญาณสัตว์ป่าของเขามากกว่านะคะ งั้นเราก็ไปดูในเรื่องของ skill ของ udyr ที่เขาได้ทำการปรับมากันเลยดีกว่าค่ะ Passive Spirit Walker Awaken Spirit แทนที่จะมี skill ulti udyr นะแลกมากับการที่จะมี skill พื้นฐาน 4 skill แทน และทุกๆ skill จะเปลี่ยนร่าง udyr ไปเป็น Stance ต่างๆ การกดร่าย skill Stance ครั้งที่ 2 จะเป็นการเปิดโหมด Awaken เรียกความสามารถของ Stance อีกครั้ง และส่งผลให้ Stance เกิดโบนัสพิเศษ Monk Training หลังจากใช้ skill การโจมตี 2 ครั้งต่อไปของ udyr ในระยะเวลา 4 วินาที จะเพิ่มความเร็วในการโจมตี 30%และลด cooldown Awaken 5%ต่อการโจมตีปกติ Skill Q Wiling Call Wiling Stance udyr ได้รับความเร็วโจมตี 25%เป็นเวลา 4 วินาที การโจมตี 2 ครั้งถัดไปจะทำโบนัส damage กายภาพจากพลังชีวิตสูงสุด เมื่อ Awaken จะได้รับความเร็วโจมตี ในระยะเวลาของ skill และการโจมตี 2 ครั้งถัดไปของ udyr เนี่ยจะเสกสายฟ้ามา 6 ครั้ง ทำ damage เวทจากพลังชีวิตสูงสุดของศัตรู Skill W Iron Mantle Mantle Stance udyr ได้รับโล่ เป็นเวลา 4 วินาที การโจมตี 2 ครั้งถัดไปของ udyr จะดูดเลือด 10%และฟื้นฟูพลังชีวิตตามที่โจมตี และเมื่อ Awaken โล่จะมีเพิ่มมากขึ้น และ udyr จะฟื้นฟูพลังชีวิตต่อเนื่อง 4 วินาที การดูดเลือดและการฟื้นฟูพลังชีวิตจะเพิ่มเป็น 2 เท่าเมื่อ Awaken ท่านี้ Skill E Blazing Stampede Stampede Stance udyr วิ่งเร็วขึ้น 30%และลดลงเรื่อยๆ ภายใน 4 วินาที การโจมตีปกติของ udyr จะเป็นการพุ่งเข้าหาและ stun เป้าหมาย เมื่อ Awaken CC จะไม่มีผล และการเคลื่อนที่เร็วขึ้นเป็นเวลา 1.5 วินาที Skill R Wingborn Storm Storm Stance udyr สร้างพายุรอบตัวเป็นเวลา 4 วินาที ทำ damage เวทต่อเนื่องใส่ศัตรูที่อยู่ในระยะ และ slow เป้าหมาย 15%การโจมตีปกติ 2 ครั้งถัดไปของ udyr จะสร้างโบนัสความเสียหายเวทเพิ่มขึ้นตามเป้าหมายที่อยู่ในพายุ และเมื่อ Awaken จะปล่อยพายุที่ลอยเข้าหาศัตรูใกล้ๆ ทำความเสียหายเวทจากพลังชีวิตสูงสุดตลอดระยะเวลา skill เอาล่ะ จบไปแล้วนะคะกับเรื่อง skill ส่วนในตัวเรื่อง gameplay เนี่ยเราก็ยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าใน gameplay ที่ออกมาเนี่ยมีแค่พี่คนนี้เท่านั้นนะคะที่เขารู้ ก็เราก็สามารถไปดูคลิปของพี่เขาได้นะว่าตอนนี้ udyr เป็นยังไงบ้าง แต่ว่าเท่าที่เฟยดูเนี่ยรู้สึกว่า udyr เนี่ยน่าจะฟาร์มแคมป์ป่าได้แบบว่าดีขึ้นเยอะเลย แล้วก็เรื่องการ gank เรื่องการอะไรน่าจะง่ายขึ้นเนาะ แล้วก็เนินนัว fight เนี่ยน่าจะได้นัวแบบนัวเลยอะนัวนัวยับเลยอะ <laughs> ก็เพื่อนๆทุกคนคิดยังไงคะก็คิดว่ามันปรับมาดีแล้วหรือว่ารู้สึกว่าแบบยังไม่ชอบเลยอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะคะทุกคนหรือว่าถ้าทุกคนว่างๆเนี่ยสามารถมาคุยกับ FayyeeDva ใน Twitch ได้เลยนะคะเฟยีก็พูดเรื่องนี้อยู่บ่อยๆนี่แหละค่ะพูดเรื่อง udyr นะคะ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะขอบคุณทุกคนมากเลยจุ๊บเองหนึ่งทีจุ๊บ
ว้าคนหุ่นหมีว้า